ดีค่ะ
คนดัง
โดย
ตัวจริงมีแต่พูดสวยๆงามๆเนาะ
ตัวจริงไม่ได้หูสวยๆงามๆเลย
หน้าปลาโซก
หน้าปลาโซ
ปลาชั่วว่าก็ว่า
เอาไปเอาว่าอันนี้จะ สายเดียวกันเลยนี่
เพราะฉะนั้นส่งถวาย ให้เป็นภาระ <laughs> มอบไปเป็นภาระบ่แม่น มอบใจครับผิด มอบไปเป็นเจ้า ภาระไปเป็นเด็กวัดครับ
เก่งคือน้องๆคนเป็นยูทูบเบอร์เนาะ
สบายดีพี่น้องก็ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel ด้วยพี่น้องซึ่งมื้อนี้ตื่นมาเนาะกะคุณลุงประโยชน์ไปหาบเนาะพี่น้องแล้วก็พามากินข้าว แล้วก็ตอนนี้เฮาก็มานั่งที่ร้านกาแฟเนาะแล้วก็มื้อนี้ก็โชคดีได้รู้จัก ผู้ใหญ่ที่ว่าเป็นแขกของคุณลุงประโยชน์พร้อมพี่น้องถือว่าการมาไทยครั้งนี้ก็รู้สึกว่าได้มีประสบการณ์หลายสิ่งหลายอย่างเนาะได้เจอคนใหม่ๆก็หลายพี่น้อง และก็ <laughs> ตามแผนมื้อนี้เฮาจะเข้า vientiane พี่น้อง เข้ามาขอนแก่นนี่ก็มื้อก่อนคุณลุงประโยชน์ไปหาบแล้วก็เจอกับคุณพ่อสมดีเนาะกับคุณแม่ ที่มันยังบ่จื่อชื่อเพิ่นได้คนนี้ลืม เพิ่นก็ชวนไปเที่ยวทางชุมแพเนาะชวนไปเที่ยวภูผาม่านอยู่พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้หั่นเพิ่นว่าเพิ่นเสร็จธุระแล้วเพิ่นจะพาเฮาไปเที่ยวเนาะพี่น้องแต่ว่าทิพย์กับน้องนาร่วมกันว่า เฮาหันหมดธุระอยู่ในขอนแก่นแล้วพี่น้องเพราะว่าน้องโมก็บ่ได้มาแล้วเด้ทิพย์กับน้องนาก็เลยร่วมกันว่าเฮาสิเข้า vientiane เลยเนาะก็ มีหลวงปู่เนาะที่ว่าเพิ่นก็ชวนเฮา ไปยามกาฬสินธุ์พี่น้องหลวงปู่ที่ว่ามื้อวันเกิดเพิ่นก็คือวันที่7สิงหาที่ว่าเพิ่นได้ฝากเงินมาทำบุญน่ะนะพี่น้องแล้วก็ฝากเงินมาให้เป็นของขวัญวันเกิดทิพย์เนาะ เพิ่น ชวนมื้อก่อนแต่เฮามาฮอดขอนแก่นเพิ่นว่าอยากไปเที่ยวกาฬสินธุ์บ่เพิ่นจะเอารถมาหับเนาะพี่น้องทิพย์ก็เลยได้ติดต่อหาเพิ่นไปแล้วก็ตอนนี้หลวงปู่กำลังเดินทางมาที่ขอนแก่นพี่น้องเพื่อที่จะหับทิพย์กับน้องหน้าเนาะกลับกาฬสินธุ์พี่น้อง <laughs> คือตอนนี้เฮาก็คือเปลี่ยนแผนที่จะไปทางกาฬสินธุ์เนาะ ก็เฮาจะไปยามกาฬสินธุ์แล้วก็หลวงปู่ก็จะไปส่งเฮาที่ด่านหนองคายนั่นเองพี่น้อง ซึ่งในการเดินทางครั้งนี้นอกจากมีกระเป๋าของเฮาก็ยังจะมีข้าวอีก10 โล <laughs> ข่อยคือเทนข่อยไปเรื่องหัวว่างตอนนั้นแล้วข่อยไปซื้อข้าว10,000แล้วข่อยเอากลับห้องบ่ได้กลับโรงแรมบ่ได้นะไปย่างตลาด
คือสิแม่นข่อยได้ซื้อเนาะ
<laughs> อันนี้ก็แม่นร้านกาแฟที่เฮามานั่งอยู่เนาะพี่น้อง ก็ มีน้องหน้าแล้วก็มีคุณลุงประโยชน์แล้วก็มีทิพย์เนาะ ร้านเพิ่นก็น่าฮักขนาดแล้วก็รายละเอียดก็สามารถเบิ่งได้ที่ช่องน้องหน้าเด้อพี่น้อง ถ่ายคลิปสลับกันเนาะพี่น้องสามารถติดตามเบิ่งได้ทั้งสองช่องเนาะ ยูอีหยังของเจ้า และกาทิพย์จะเว้าความเสริมของน้องนาเขาเอิ้นว่าความเสริมบ่ ไปหม่องใด ปากของหม่องหันทุกบอนเลยพี่น้อง
สายหนาคน เนาะ
<laughs> ขายหน้าจะทุกคลิป
ตายแล้ว
<laughs> น้องหน้านี่เพิ่นอาบน้ำบ่อนใดเพิ่นก็สิปะเครื่องไว้บ่อนนั้น
พอแต่ก้อนสนะ เมื่อกี้นี่สิดื้อ
เออเด้อเมื่อกี้เด้อพี่น้องเพิ่นลืมสายสากเนาะมื้อเช้านี้ลืม กางเกงอยู่ในห้องน้ำมื้อนั้นไปพัทยาก็ลืมกางเกงไว้ห้องน้ำ และก็อยู่กรุงเทพเนาะเพิ่นก็คืออาบน้ำบ่ได้ต้องลืมไว้บ่อนนั้นทุกหม้องเลยพี่น้อง
เขาจะถ่ายรูปมาให้เบิ่ง
ฮะ
เขาจะถ่ายรูปมาให้เบิ่งว่ากางเกงไผบ่
เอาไหม
เขาจะถ่ายรูปมาให้เบิ่งว่ากางเกงไผคือมาสีลายเสือ
ตำบิด ตำบิด <laughs> ตำบิดเจ้าว่าบ่แม่นกางเกงเจ้าแม่นบ่
ข้อยก็บ่จื่อเด้กางเกงซื้อใหม่เด้มีแต่เสียน่ะบ่ซบ คือว่าผู้ใดลักไปบ่แต่แท้เราลืม
เจ้าคิดว่าข้อยลักไปวะ <laughs> ทีนี้บอกด้วยว่าพีระมิดสิส่งมาให้นะ
เออพีระเมดFC พัทยาว่าสิส่งมาให้ว่าซั่นน้องนะก็เลยว่าอย่าแหละสลิปตัวเดียว
แต่ข่าวทางแพงกว่าค่าซื้อสลิป
เอ อ สลิปก็สลิปกาเสือ ได้เสือบ่จื่อเพราะว่าเราซื้อใหม่อยู่ดอนเมืองมื้อนั้นเด้ คิดว่าบ่แม่นสลิปตัวเองก็เลยบ่เก็บ มาคิดไปคิดมาเอ้าแม่นสลิปตัวเองเด้
ที่มันอยู่
เอ้า เอ้าคุณพ่อ ระหว่างรอ FC มารับตอนนี้ท่านผู้ชม
หลวงปู่ได้มา
โอ้เราสิไปซันข้าววัดอีกแล้วบ่เนี่ย บ่แม่นเราจะไปกินข้าววัด ขน้อยเกือบลืมเมื่อกี้นี่
เกือบลืมอีก
คันลืมนี่ เดี๋ยวนี้บ่แม่น3,000 บาทบ่ สาย
ลงไป
อันนี้บ่
ชาร์จนี่โดย
แล้วลงไป
แพงปานนั้นซะบ่
แพงเดะ สายสาก iPhone นะ
หลังจากที่แบบกินกาแฟเรียบร้อยแล้วพี่น้องเราก็มา ไหว้พระอยู่ที่วัดทุ่งเศรษฐีเนาะซึ่งมาขอนแก่นหลายเทื่อแล้วทิพย์ก็ยังบ่เคยมาพี่น้องตอนนี้เราก็ได้ไหว้พระเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ตอนนี้ หลวงปู่เพิ่นก็ได้แจ้งมาแล้วว่าฮอดวัดแล้วเนาะเรากำลังสงสัยว่าแม่นรถคันนี้บ่ แม่นบ่ใช่ไหม อ๋อยังไม่ใช่ สงสัยเพิ่นสิอยู่ ข้างหน้า ยังเพิ่นอยู่ทางหน้าเนาะ
บรรจุพระพุทธรูปครับแล้วก็มี เจดีย์สี่ทิศ ท้าวจตุโลกบาลตั้งแต่พญาเวสสุวรรณ
คุณลุงประยูรพามาไหว้พระพี่น้องมื้อนี้เพิ่นก็พาไปกินข้าวพา ไปหาดกาแฟเนาะแล้วก็พามาวัดทุ่งเศรษฐีเนี่ยพี่น้องเพื่อที่จะมานัดเจอกับหลวงปู่อยู่นี่เนาะเพิ่นจะมารับอยู่นี่นะพี่น้อง ทิพย์ก็ยังบ่เคยเห็นหลวงปู่เลย <laughs> เด้เพิ่นมาแล้ว <laughs> ตื่นเต้น <laughs> ใช่ไหมเห็นบ่
ยังคือ
นี่น้องพระอาจารย์นะครับ
กราบนมัสการหลวงปู่ โดย
หลวงพ่อครับนมัสการครับ
โดย
อ่า อ่า
อ๋อโดย
ไป
ฝากลูกหลานเด้อ
ค่ะ
ไปน้องทิพย์น้องนา
ดูแลครับดูแล
โดย
ฝากตัว
โอ้ยคือน้องหน้าเนี่ย
<laughs> น้องหน้าด้วยสวัสดีค่ะ
จำ
น้องหน้าตัวนี้
ครับพ่อคนดัง
โดย
ครับผม
ตัวจริงมิแต่พูดสวยๆงามๆเนาะ
เนี่ยสองคนนี่แม่นดี
ตัวจริงไม่ได้หูสวยๆงามๆเลย
น้องหน้านี่
อ่า
โดย
ไป
เอาตัวกลับ
อยู่บ้านไหนก่อน
คุณลุงประโยชน์ค่ะ
มาเองรถเจ้าของ รถเจ้าของก็ขับเอง
อ๋อคุณลุงยืนนะ
คือขับรถเจ้าของมาอยู่เดียว
ครับผมดูแลเบื้องต้นเพิ่นมาอยู่ขอนแก่น2
อืม
มื้อก็เลยอาสาพาไปวัดไปหันไปนี่ครับผม
โดย
อืม
เออ
ครับ
เข้ามาฝนตกทางบ่เห็นเลยมืด
โดย
ไปกัน
เลย
อ๋อ
สองคนนี่ไปกัน
ลำบากหนทาง
กันนี่ดี
แล้ว พระอาจารย์หลวงพ่อรู้จักตก
ตกบ่อยู่ตกบ่อยู่นี่
หน้าซีดมูลค่าช่วงแรง
ครับตก พระอาจารย์รู้จักพระครูสุชัยบ่ครับผมอำเภอดอนจานไหม
เออ
สุขใจมันคงจิตฮู้ฮู้
ครับเพราะว่าเพิ่นเป็นลูกศิษย์เคยผมเคย
เออ
มาเพิ่นมาเรียนป.โทนำ
อืมประตูสุชัย
ฝากว่า อาจารย์ประยุนด้วยครับเนี่ยท่านั้นฝากนมัสการ
อืม
อันนี้โชเฟอร์ครูบารมีวะเนี่ย
ครับผม
เลย
โอ้ครับ
ปินไปทำกันนะ
เอาหันไปถ่ายรูปเพิ่นเอา
ครับผม
เห็นคือทักหนูหน้าดอกว่า
เออตักเยอะ
โอ้ FC
แสดงว่าหนูหน้าเป็นคนดังตัวนี่หนูทิพย์บ่
ที่เลยที่เลย
<laughs>
ดังปานใดบ่
เบิ่งไปประจำเลยว่าเห็นเอาคือน้องหน้าแต่กัน
อ๋อแล้วรู้จักพี่ไหมคะ
จากอยู่แต่ว่าเรื่องซื้อ
เอา <laughs> รู้จักอยู่แต่ว่าลืมซื้อ คนนี้นะจือซื้ออยู่แต่บ่จือคนเนาะ
เออ
เออ
บ่ซื้อแบบอีสานอีสานเลยจำง่ายหนูหน้า
คือเพราะว่าเบิ่ง เล่าอยู่ตลอดเบิ่งอยู่ตลอด
อ๋อ
บ่แม่นหนูผุก
ค่ะ
เบิ่งอยู่
โดยเป็นไงคะตัวจริงสวยไหมคะ
ตัวจริงก็สวยว่ะเนาะโอ้
ครับสาธุ
<laughs> คนสวยก็สวยอยู่นั่นครับเนาะ
หลวงพ่อ
สวยคือเก่าน่ะว่ะ
วัดนี้เป็น
เสื้อคือเก่า
<laughs> เออสวยคือเก่าไป
อยู่ในเมืองบ่ครับ วัดนี้นะวัด
เรื่อยๆบ่
ดูไป
บ้านอยู่
โอ
เรื่อยๆ
ในเมืองบ่
้ต้องเตี้ยกาดนั่นเนาะ
อ่ะเพิ่นอยู่เก็บ
ได้ครับฝาก
โดย
เห็นลางเทื่อเป็น
พระเดชพระคุณดูแล
เห็นนังเตี้ย
แนวใด
ลูกหลาน
ก่อนโอ้
ศรัทธานำที่ว่าเป็นนักแสดงเพาะซอย
เบิ่งใกล้เนาะมัน เขินว่ะเขิน
บ่เขิน
คนจนซอยโรงเรียน
ยืนใกล้ละล่าเขินว่ะ
ซอยวัด
บ่ต้องเขิน
เออยืนใกล้ละล่าเขินว่ะเนาะโอ
แล้วก็ มานี่ก็มาซอยคน้ป่วยโรงพยาบาล
ยอุ่นหลายสายเงาไว้มาพอน้องหน้าว่ะ
คน แม่น คนบุญย่อมได้เจอกับคนบุญเพิ่นว่าเนาะบ่แปลกดอก
เนาะ แม่นแม่นแม่น
มันต้องมีหยังเกี่ยวพัน
เออ
ตอนแรกเพิ่น
กันเนาะ
แม่น
ว่าสิกลับแล้วผมก็เลยมา
มีบุญต่อกันซะบ่ต้องมีกรรมดอก
ถามเพิ่นคันเพิ่นรับรองได้
<laughs> เขินเพิ่นว่า
เอานะคือ
มื้อสองมื้อยังกลับ vientiane ตอนแรก
ตัวคือผอมว่ะตรงนี้เนาะ
เพิ่นว่าสิกลับ vientiane ผมเตรียมสิไปส่งที่บขส.แล้ว
เอ้าคือผอมบัดนี้
ช่วงนึงคือจัง
ครับ
อ๋อช่วงนี้เขาอกหักค่ะ
ฝากพระเดชพระคุณกันแล้วกันเนาะครับ
ฮะ ช่วงนี้อกหักดิ
ฮะ คุณหมอเสือด้วย
ที่กาฬสินธุ์เราบ่ทันได้ไป
ก็เว้าไปเลย
เอาเลยเนาะ
จังหวัดดีแล้วล่ะครับ
คุณพ่อชื่อหยังเดะ
คืออีดีกับไฟบุญล่ะ
พระเดชพระคุณของวัด
โอ้
พ่อใหญ่
อยู่บ้านเป็น
ชื่อคุณพ่อไพบูลย์
ไพบูลย์
สังกัด
แต่ตามตั้งแต่เราก็คือเอื้อน
เบิ่งคลิปใด
โอ้วัด
เบิ่งคลิปของพวกเราเบิ่งคลิปใด
ดีใจจริง
คลิป
ครับครับวัดป่า
เซตวันนี้
คลิปอัน
พระผู้สุชัยก็รู้จัก
แล้วจังเราเปิดไปพ่อก็เห็นดอกเนาะก็เบิ่งอยู่ตลอดนอนรับป่าดอกเนาะ
เออเบิ่งจนนอนหลับป๋าเพิ่นว่าโอ้
เพิ่นบอกว่าเบิ่งแล้วนอน
คือน้องหน้าแต่นั่นเนาะน้องหน้าปลาโซกเนาะ
น้องนาพาโชค
ป้าชั่วว่ะก็ว่าอย่างก็ ป้าแต่ป้าโซ่
แม นน้องนาพาทัว
ป้าชั่ว
ขอบคุณ
น้องหน้าพาโซ
พ่อหลายๆเด้อ
ผมเคยไปวัดเพิ่นโดนแล้ว
เออเขินเพิ่นว่าเห็นคัก
เขินเนาะ
จำบ่ได้
แหละ
ยืนไกลละล่าเขิน
เอ้ย
เดี๋ยวนี้เพิ่นเพิ่งมา
ข้อยก็เขินคือกัน
เนาะ
<laughs> เอ้าหยอกกันดินท่านผู้ชม
เออ
ฝากเนื้อฝากตัวเด้อพระสิพาไป
ครับครับ
ถามเพิ่นน่ะติเป็นหยังเพิ่นจึงมัก
เที่ยวไสล่ะบัดนี้
หือ
ติดตามช่องเจ้า
ครับสาธุ
ทางว่าถามยาคูก่อนพอดีเรามีหม่อง
พระเดชพระคุณเป็นเจ้าคณะตำบล
โอ้ถามยาคูเบิ่งก่อน
เที่ยวอยู่ ไปเที่ยวไดโนเสาร์บ่ฮะ
เป็นเจ้าวาด
ทำไมถึงชอบดูน้องนาคะ
ขอกินข้าวนำหน่อยเด้อ
ครับผม
ชื่อว่าโอเค
ขอกินข้าวนำหน่อยเด้อตอนแรก
ได้ยื่นละ
โดยได้อยู่เพิ่นว่า
ตำบักหุ่งเนาะ
สายป่า
ตำบักหุ่งเออจัดไปแนวเฮามักแนวตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งตำซั่วจ้ะเนาะ
ตำบักหุ่งกับหยัง
ฮะ ตำบักหุ่งกับ
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวสิไปกราบ
น่ากินย่างไก่ว่ะ
โอ้ตำบักหุ่งปิ้งไก่
แล้วมีไก่แต่ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ข้าวหยัง ข้าวเหนียวโดยเออสายบุญก็สิอารมณ์ดีเป็นจั่งซี้แหละท่านผู้ชม
เออเนาะ
โดย
โดยเอ้าบ่คิดว่าสิได้เจอกับน้องนาบ่
บ่แล้วเนาะ บ่คิดว่าจะได้เจอเลยเด้นี่
เอ้ายิ้มสวยๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่
โอ้ยมันฟันบ่หลายนี่ <laughs> ยิ้มเกิงหนึ่งเนาะ <laughs> ยิ้มเต็มๆแล้วนี่ยิ้มเต็มๆยิ้มเต็มๆแต่ว่า
เออยิ้มเต็มๆเลย
วางไว้ข้างหนึ่งกัน
อันพ่ออายุจักปีแล้วเดะ
โอ้ยมันก็6ปลายๆละ
โอ้61บ่น่าเชื่อท่านผู้ชมน้องนาคิดแต่ว่า14อีกครั้งแฮ่ <laughs> คิดว่าประมาณส่ำ50
61แล้วล่ะ แน่น
60ปลายแหละท่านผู้ชม
เอาลางคนเขาก็ทักพอว่า บางคนมันก็ทักพอว่าอายุสิเกิน
อืม เพราะว่าการแต่งตัวแด่เนาะ
เอ้าเขาถามว่า 70เท่าไหร่เด้เขาว่าเอ้า
โดย
กู70จังไดก็ 6อะไรน้อยๆ
ไป โดย
เออ
ตอนนี้ก็สิค่ำแล้วท่านผู้ชม
อดเอา
เดินทางมาจักชั่วโมงเด้พ่อ
ห่วย
โดย
ออกมา
โอ้บ่าย 3
บ่าย 3 โมงฝนมันตกมันเลยมายากหน่อยดอก
ตอนนี้ก็
หลวงปู่
ฝนตกมายากแด่บ่าย
หลวงปู่อยากขึ้นเจดีย์ก่อนบ่
3 ตอนนี้ก็ 17 แล้วก็
แต่ว่าใจมันก็ฮอดพี่ตะโดนนั่นล่ะวะเนาะ
โอ้ 2ชั่วโมงกว่าพู้นใดนี่เพิ่นเดินทางมา
ใจมันฮอดพี่ตะโดนแล้วแต่ว่ารถมันบ่เป็นใจให้
แน
อ๋อ
มันฝนตก
่น โดย
<laughs> มันฝนตกก็เลยค่อยๆมา
พ่อนี่คือสิมีคำคมเว้ย
ฮะ
เอ้าคำคมเด็กวัดว่าจั่งใด
เออ
เออ
คำคมเด็กวัด
บ่มีเด้
บ่มีบ่
บ่
เบิ่งเพิ่นอารมณ์ดีจั่งซี้คือสิมีคำคมบ่มีเพิ่นว่า
คนอารมณ์ดี
โดย
อารมณ์ดี
อืม
เราต้อง
ใจดีเว้าง่าย
เราต้อง
คุยง่าย
เอาประสบการณ์จากเพิ่นเด้อนี่ไปใช้เราจึงสิ
คนบางครั้งนี่
อารมณ์ดี
อารมณ์ดี
หัวตลอดบ่ให้บ่เว้าไผเนาะ
บ่
เด็กวัดก็แนวนี้แหละท่านผู้ชมก็ นะ
<laughs>
<laughs> เอาไปเอามานี่จะ
คือกัน
สายเดียวกันเด้นี่
เออจัง
ผู้ใดสิเครียด
คือได้ฮอดพี่ต้อง
ซี่
อิหยังก็ช่าง
เนาะ
ก็แม่น
แม่นบ่มีแต่ว่าสาธุไว้ก่อนบ่
สาธุไว้ก่อนเลย
น่ะ
บ่มีคำว่าเครียด
<laughs>
คันเรามีความเครียดเราเฮ็ดจั่งใดให้เราอารมณ์ดีคุณลุง
ก็มันเครียดตอนไหนล่ะฮะ
<chuckles>
บ่มีตอนเครียดเพิ่นว่าในชีวิตนี่
เครียดตอนใด
มีแต่ตอนที่บ่พอใจ
เออ บ่พอใจแล้วเราเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
อ้าว
แต่
เรา
บ่ได้ถือว่าเครียดเนาะบ่พอใจนี่
เราเฮ็ดจั่งใด
เวลาคนอื่นเว้าให้เฮา ผิดๆจักหน่อยเนี่ยเฮาบ่พอใจนี่
เราเฮ็ดจั่งใด
เฮาย่างหนีตั่ว
โอ
อืม้เราต้องมิดย่างหนีบ่ต้องสน
ย่างหนีย่างหนีก่อน
บ่คือเราเนาะย่างเข้าไปใส่
กับเขาจั่งซี้
บ่ต้องไปฟังเขาเว้า
อุ๊ย ผ้าดำผ้าแบบลือ
เว้าไปเลย
บ่ไปฟังเขาเว้าให้จบ
อืม
เฮารู้แล้วว่ามันบ่ถูกเฮามันบ่พอใจเฮาก็ เดินหนีก่อน
อืม
โดย
แล้วก็กลับมาใหม่
เออ
ถ้า
อ๋อ
กลับมาก็ยังกลับมายังเว้าคือเก่าอยู่
แสดงว่า
เฮาก็ไปอีก
เอาไป
มันขี้คร้านเว้ามันก็เซาเองดอก
เออแสดงว่าเคล็ดลับเดียวกับน้องนาท่านผู้ชมเวลาน้องนาบ่พอใจไผก็สิเงียบไว้ก่อนคือกัน
<laughs> บ่ต้องเว้าให้เขาบ่ต้องว่าให้เขา
บ่ต้องไปว่าเขาคืน
มึงต้องบ่ว่าให้กูจั่งซั้นซี้
พระอาจารย์สามารถอันเห็นกับผมก็ ดูแลต่อเด้อน้องทิพย์กับน้องหน้าพระอาจารย์ครับผมกรารนมัสการครับผม
โดย โดยสาธ
อาจารย์ พุระครูปลัดสามารถ เพราะว่า
โดย
ฉายาเพิ่นรู้จักเนาะจัก
ค่ะ โดย
เป็นพระครูปลัด
โดย
ใหม่แล้วเนาะฐานานุกรม
โดย
ก็
ข้าน้อยก็ได้ส่งบอก FC ที่ว่าเพิ่นเป็นครูบาแหละว่ามื้อนี้สิได้เดินทางไปร้อยเอ็ดเนาะไปวัดหลวงปู่เนาะอยู่ที่ร้อยเอ็ดหลวงปู่จะมารับเนาะเพิ่นก็เลยว่า โอ้ดีหลายเนาะที่แบบว่า มีครูบาอาจารย์ต้อนรับโดย
ก็ อยากดูแลแน่ละ
โดย
ก็ได้รู้จักกันแล้วก็
หลวงปู่ทิพย์ขอใส่ไมค์ได้ไหมคะ
ไม่ลอย
รถก็ คับแคบแน่หน่อยแน่เด้อ กับนมัสการครับผมอาจารย์ พระครูปลัดสามารถครับผมก็สิดูแล น้องๆต่อเด้อครับผม ทำความรู้จักกัน
โดย
เพราะว่าที่ เพื่อมีโอกาสได้ไปเที่ยวลาวก็สิแวะเยี่ยมน้องๆนี่ละน้องทิพย์น้องหน้านี่ละ
โดย โดย
น้องหน้าสิอยู่ปากเซ่เนาะ
โดย
น้องทิพย์อยู่สะหวันนะเขต
แม่นแหละโดย
ก็สิอยาก ทำความรู้จักเพื่อได้ไปมาหาสู่กันครับผมก็เลยอยากรู้จักครับ
โดย โดยสาธ
อาจารย์ครับ
ุ <chuckles> อะเดินทางต่อบัดนี้ท่านผู้ชม
แคบในเด้อรถเพราะว่าฉุกเฉินคันแม่นช่วงเช้าหรือช่วงเที่ยงบ่ได้เบิ่ง LINE พร้อมบ่คิดว่าสิ น้องๆสิ อยากไปพุ่นนะก็เขียนมาซื่อๆนั่นล่ะว่า ก็เลยรถเลยฉุกเฉิน
ที่จริงมันรถ 4 ประตู
ที่แรกว่าสิโทรเอาหลาน
ละ
อยู่บ้านก็ย้านมันไปเรียนแหน่ย้านมันไปอัน มาช้าก็เลยเดี๋ยวรถอยู่ในบ้านนั่นล่ะ วัดก็วัดบ้านนอกดอกล่ะวัดก็วัดบ้านนอกก็อยากดูแล อยากดูแล ขนม
เอาขอบคุณคุณพ่อ
มาฝาก
เก็บมือกันเอาว่า
น่ะ
ไหน
มีขนมอีกแล้ว
ฮะ
ขนมข้างหลังรถ
โอ้โดยย่านหิว
มี ทำ
โอ้ถูก
กำลังมาห่อขนมุ
สาธ
ขนมนะแล้วก็ซื้อหยังนำทาง
อ๋อค่ะ
ตอนนี้ละ
โดย
ยาน
ตัวเด้อโชเฟอร์เอ้ย
หลวงประยุน
ขอบคุณคุณลุงหลายๆคือกัน
ดีขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณ
ครับมีหยังก็ยังประสานมาอีก
ต้องนมแล้วแหละงานนี้ท่านผู้ชม
ขอบคุณขอบคุณ
มาที่ได้กะ <laughs> โดย
อย่าลืมโทรบอก พ่อผู้สมดีนะเด้อ ว่าบ่ได้ไป
โดย
ขอบคุณขอบคุณ
ผู้ผามัน
โดย
ขอบคุณขอบคุณคุณลุง
นำพ่อผู้สมดี
โดย
สมดีบ่ก็ชื่อเพิ่นไหม
โดยพ่อครูสม
โดย
ครับครับอันแม่ผู้นุช
ดี
ขอบคุณขอบคุณ
โดย
เพราะฉะนั้นส่งถวาย ให้เป็นภาระ <laughs> มอบให้เป็นภาระบ่แม่นมอบใจครับผิด มอบให้เป็นดาว ภาระไปเป็นเด็กวัดครับ
เฮาก็เว้าบ่เก่งคือน้องๆเพิ่นเป็นยูทูบเบอร์แล้วเนาะ
โดย
เพิ่นก็เว้า
ได้อยู่ส่ำนี้ขะน้อย
ถวายเลยติคุณลุง
ถวายวัดถวายวัด
ถวายหลายๆสุด
หัวใจถวายวัด <laughs> ภาษาเพลงบทเพลงหนึ่งที่ ของพุ่มพวงดวงจันทร์
โดย
เพราะว่าถ้าชีวิตผิดหวังก็ต่อไปถวาย
อ๋อ ถวายวัด
หลวงพ่อเจ้าขาบทเพลงหลวงหัวใจถวายวัด
อ๋อ โดยหัวใจถวายวัด
ไปฟังเริ่มมวลครับผม
อ๋อ
โดย
เคยฟังหรือยังล่ะหัวใจ
โดย
ยังบ่เคยฟัง
ถวายวัด
เคยฟังหัวใจ
เทื่อ
โมโหนะว่าคนยุคนี้สิฟังว่ามันต้อง
ถวายวัด
เพลงเก่าๆเนาะ
ยุคผมกับท่ายกน่ะคือสิ
แม่น
แต่ว่าเคยได้ยินหัวใจถวายวัด
ฟัง ครับครับ
โดย
บ่แม่นสุนารีเหรอ
พุ่มพวงครับต้นฉบับพุ่มพวง
บ่แม่น โดย
พุ่มพวงเนาะพุ่มพวงเนาะ
ดวงจันทร์ครับ หลวงพ่อเจ้าขาขึ้นด้วยเด้อคำนี้
หลวงพ่อเจ้าค่ะรู้สึกว่าเพิ่นสิมักเอามาฮ้องในอันสิ่งชุมทางเสียงทอง
แล้ว เราพุ่มพวงเนี่ยไป
แม่น
วัดเล่าสิตาเราไปไหว้หลวงพ่อพุทธชินราชพิษณุโลก
อ๋อ
จากนั้นกลับมาก็เสียชีวิตเลยช่วงสุดท้ายวันเนาะ
อืม
โดย
โอ้อนิจจังครับนักร้องชื่อเสียง ดังของเมืองไทยราชินีลูกทุ่ง
โดย
การเดินทางปลอดภัย ทั้งหลายทั้งปวงกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นสิ
น้ำออกเรื่อยๆโดย
อำนวยความสะดวกให้ ก็ดีใจว่าสิได้ยินข่าวว่าสิได้ไปเมืองเจดีย์ชัยมงคลซึ่งเป็นเจดีย์สุดยอดของ จังหวัดร้อยเอ็ดบ้านเกิดผมกับหอโบสถ์งามเด้อเพราะฉะนั้น
โดย
โดย
ก็มีหยังจังประสานกัน
อยู่ อำเภอหยังอำเภอหนองพอกหรืออำเภอ
น้องพ่อครับผม <coughs> ครับครับครับเขตติดต่อเลยพุ่นท่องไปหน่อยหนึ่ง
หนองพอกเนาะ
ครับจังสั้นละก็อำลา
ก็ขอ
โดย
พบเพื่อจ
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณ
า
ท่าน
คุณลุง
กเพื่อพบ
อาจารย์ประยุนเด้
หลายๆ
โชคดี
โดย
อที่ดูแลน้องๆแล้วก็หลวง
ครับครับครับผม
โดย
ปู่ก็สิดูแล
ครับครับ
โดย
คัน
ไม่ต้องห่วงนะคะ
เพิ่นอยากให้ดูแลก็สิดูแลล่ะคัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีแล้วอยู่ในวัด
โดย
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 ในวาครับหายห่วงแล้วครับผม
เอา
โดย
มาใหม่ก็จัง
บ่ต้องเป็นห่วงดอก
นัดกันอีกครับครับนิมนต์เลยครับผมนิมนต์เลย
โดย โดยขอบคุณค่ะ
ก็
ครับครับครับ
ขอบคุณหลวงปู่เนาะ
อนุโมทนานำ จากลาเด้อลาเด้อบัดนี้ลาเด้อ
โดย
เดี๋ยว
ไปเฮา
ขึ้นรถกันก็ได้
รถก็คับแคบจักหน่อย
โดยบ่เป็นหยัง
โอ้บ่เป็นหยัง
แคบจักหน่อย
คนน้อยๆนึงดอก
<laughs>
อ้าวหนูนาปิดคลิป
โดย
ขนาดนี้มาก
โดย
ครับในช่วงถ้าว่างก็ยินดี
ท่านอาจารย์ประยูนตัวหนึ่ง
โดยคุณลุง
อำนวยความสะดวกให้
โดยขอบบุญขอบคุณหลายๆคุณลุง
ครับผม สบายใจว่าพระเดชพระคุณให้ความเมตตา
โดย
โดย
คณะลูกหลาน
อ้าวกลับเด้อบัดนี้กลับเด้ออาจารย์ประยูน
ครับผมขออนุญาตปิดครับผม
โดยต้องปิดทางนี้ก่อน
ปิดทางใดก่อนก่อนทางนี้บ่
ครับผม
โดย
โอ้ผมบ่เคยมีรถสี่ประตู
ฉุกเฉิน ฉุกเฉินเรื่องรถ
แค่นี้ก็ดีแล้ว
คับแคบขนาดเลย
เออครับ
อ๋อได้อยู่ค่ะปู่
สายบุญเราก็หัวอย่างเดียวนะ
เอาถือมาฝาก
โอ้โดยขอบคุณหลายๆลุง
นำทาง ขนมเดี๋ยวขนมทั้งหลังเดี๋ยว
โอ้ได้แล้วค่ะหน่อย
อ๋อ
ได้แล้วเนาะ
ยังบ่หิวเทื่อ
เขาเอาเรียบร้อยแล้วค่ะหลวงปู่
เออ
กินนมค่ะ
กินกัน เอามาฝาก
โดย
ช่วงนี้ขาดนมค่ะ
<laughs> ย่านหิวนำทาง
อืม
อ๋อข้าวปุ้นคือนุ่มอยู่หนอเนาะ
หลวงปู่ขี้เลวขี้เลกับ บ่เป็นหยังเนาะแต่ว่าจริงใจเนาะหลานเนาะ
โดย โดยโดย
แต่ว่าจริงใจต่อกัน
อืม
โดย
อย่า
โอ
กัน้ เดินทางมากอะ อยากให้ไป
โดย
ส้มทางกาฬสินธุ์ ทางพุ่นแดนล่ะ
โดย ยังบ่ทันได้ไปกาฬสินธุ์เลยได้เคยแต่ผ่าน
เคยจะผ่านนี่
แม่น ยังบ่ทันได้ผ่านกาฬสินธุ์กาฬสินธุ์ก็สิบ่มีอิหยังเที่ยวหลายเดี๋ยวที่วัดไดโนเสาร์
โดย
ไดโนเสาร์
โดย
ก็ มี
ไปเบิ่งประวัติของไดโนเสาร์มันเป็นยังไง
เศษซากไดโนเสาร์
โดย
สมเด็จพระเทพมาเป็นผู้ดูแลเป็นผู้สร้างว่ามั่งนะ
อืม
อ๋อ
อืม
จะ ไปเบิ่งเนาะล่ะเนาะ
โดย
เดี๋ยวพาไปเบิ่ง
อืม
ท่านได้ลอดกาฬสินธุ์จักเทื่อเลยเคยได้ผ่านตอนขับรถมา
ออกไป ภูสิงห์ภูขาวไปเขื่อนลำปาวเนาะ
อืม อ่า
อ๋อโดย อีกประมาณ2 ชั่วโมงเนาะหลวงปู่เราจึงฮอดร้อยเอ็ดเนาะไอ้เราจึงฮอดกาฬสินธุ์
กิน
<laughs>
<laughs> สำหรับที่มีสองอย่างหนึ่งคือว่าผิดสองก็คือมักเตะสะดุด โดย
อืม
ขนาดเว้าประจำมันก็หลงลืมแน่
<laughs> โดยถ้าแบบเบ้อๆแหน่ก็สิมักลืมเครื่อง
หลงลืม <laughs> น้องหน้าก็ลืมประจำ
น้องนา ลืมหมวกเด้มื้อนี้
โดย
เออ
อันหลวงปู่ลืมหมวกอยู่วัด มื้อเช้านี้ลืมกางเกงอยู่ห้องน้ำ
<laughs>
<laughs> เมื่อวานจะลืมหยังอีกก็
ขายแต่กันเนาะน้องนะ
ลืมทุกวันเด้
โดย
<laughs>
แม่นขายขะน้อยเบิดมื้อเบิดเว็นเบิด
ใช่ ใครกว่านอนหลับในรถอยู่ดอก
ทุกคลิปเลยนะ งานนี่นะ โดย
<laughs> ใครกวนนอนหลับในรถให้บ่ โอ้เพิ่นมีลายสอดได้หั่นหลวงปู่ มีลายสอดได้ในโทรศัพท์เพิ่นน่ะเพิ่นยังปล่อยบ่เบิดเด้
ยังปล่อยบ่เบิดติ
โดย
บ่ปล่อยให้มันเบิดนะเนาะปล่อยให้เบิด
<laughs> อย่าเลย
หลวงปู่มาเห็นแล้วก็หน้าตาดีเนาะน้องๆทั้งสองก็ได้หน้าตาดี
เออ โดย
เออ
สาธุ
หน้าตาดีมาก ยอมรับหน้าตาดี
หน้าตาดีอีหลีบ่หลวงปู่
หน้าตาดีกว่าในคลิป
เออหน้าตาดี
ในวิดีโอ
อ๋อ แบบนี้ค่อยมีกำลังใจเจอ FC ย้าน
หน้าตาดี
FC มาเห็นแล้วว่าเอ้าคือบ่คือในกล้อง
หน้าตาดี น่ารักทั้งสองคนและหน้าตาดีมาก
อ๋อขอบคุณค่ะ
อืม อืม
หลวงปู่คอมเมนต์จั่งซี้ FC อยากเห็นเราแล้วนี่
หลวงปู่เกือบจำบ่ได้พู้นล่ะ <laughs>
โอ้ ทำไมหลวงปู่ถึงชอบติดตามช่องเราอะค่ะติดตามช่องทิพย์เพราะอะไรคะ
ก็เพราะชอบนั่นล่ะ หนึ่งชอบ แล้วก็
โดย
ทำประโยชน์ให้สังคม ให้น้องทิพย์เนาะ
ค่ะ
เป็นน้องทิพย์
โดย
น้องนาก็มีความอิหยังล่ะ
บ้าๆบอๆใช่ไหมคะ
เออ <laughs> เออ เออ ตามสไตล์ล่ะน้องนา เออน้องทิพย์
ตามสไตล์
โดย
นี่ก็
ตามหาญาติ
ก็ยังดีกว่ามีคนมี
ตามหาญาติตามหาลูกเมียเมียหา
เบิ่งประจำ
โดย
เขา
สลับกันเบิ่ง
แต่คนมีบุญเนาะ
น้องนากับน้องทิพย์
โดย
เออ
อย่าว่าบ่ก็มีคนเบิ่ง
ตามหาญาติ
น้องทิพย์นี่ก็
อยู่เห็นว่าก็ได้
บ่คือไผเนาะ
ช่วงนี้ว้าๆบ่ๆท่านผู้ชม
บ่ คือไผที่เบิ่งมา
โอ้อันหลวงปู่เบิ่งตามหาญาติบ่มักขะน้อยตามหาคนเนาะ
ยูทูบเบอร์สาวลาวนี่ก็ ที่ชอบ ที่ชอบ
อืม
โดย
ไปอำเภอคำชะอีเนาะ
มุกดาหารต้องไปซื้อเนาะ
อือคือ
เออ
ทางนี้ไปกาฬสินธุ์
นี่ก็จิ
โอ้แสดงว่าตอนนั้นที่ต้องไปทางขวามือน่ะเนาะ
เดี๋ยวเลี้ยวฮอดธาตุพนมเลยคน
อ๋อ
มุ่งแล้ว
วัดกลางพระอารามหลวงเนาะฮอดตัวเมืองกาฬสินธุ์แล้วพี่น้อง
วัดนี่เขาเรียนหนังสือเลยนี่
เป็นจังหวัดน้อยๆดอกกาฬสินธุ์ก็ได้
แต่ว่าก็ใหญ่อยู่นะคะเห็นหลวงปู่ต้อนรับก็ดีใจแล้วเนาะเนาะนะเนาะ
อืม อืม
กาฬสินธุ์นี่อิหยังล่ะ
อืม
โปงลางประจำจังหวัด
อืม
โอ้
มหกรรมโปงลางแพรวา
เดือนใดหลวงปู่
จัดงานกาชาดเดือนประมาณเดือน3เนาะฮอดบ่แม่นเดือนกุมภา
กาชาติ อืม ธาตุแล้ว
มกรากุมภา
โอ
ว่าง่ายธาตุแล้ว
้
ธาตุแล้วแล้ว
งานธาตุแล้ว
งานธาตุแล้วแล้วก็งาน
โดย
งานธาตุแล้วก็ลงมาพี่
กาชาดอันนี้จัดงานกาชาดประจำจังหวัด มหกรรมโปงลางแพรวาและงานกาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ออกร้านนะเต็มเบิดแล้วนี่ไปบ่ได้ดอกนี่
อ๋อ
เต็ม
เขา
โดย
แล้วแถวนี้
สิปิดจังหวัดเลย มันต้องหิวเด้
โดยไปหลวงปู่ให้ไปซื้อของอะ
ดูแลให้ดีที่สุด
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้หลวงปู่ให้มาซื้อของกินแลงเนาะ
ผัดเผ็ดจะเอาหยังเอาแกงเผ็ด
เอาสองอย่างเหรอคะ เอาอะไรเพิ่มไหมคะ
นี่คืออะไร
เอ๊ะอิหยังนั่นกระเพาะปลาบ่น่ะ
ฮะ
ขั่วผักบ่
เอ๊ะเห็ดเห็ดแบบ
อันนี้ผัดผักค่ะ
อ๋อผัดผัก
แกงเห็ดมีไหมคะ
ไม่มีค่ะ เป็นแกงเห็ดจะเป็นกับข้าวลาวทางนู้นนะคะ
อ๋อกะเพรา
โอ้เอาสอง
อันนี้ก็ได้
อันนี้กับข้าวไทย
อันก่อน เท่าไหร่คะ
สองอย่าง
ขั่วผักให้แหน่
100 เดียวค่ะ
ต่อพักเนี่ยบ่
ผัดผักเป็น 150 บาทจ้ะ
แล้วก็ข้าวสวยค่ะ
ข้าวสวยหมดนะคะข้าวสวยร้านนู้นนะ
อ๋อค่ะ
150ค่ะ
อันเดียวพอบ่ซื้อเพื่อ
ข้าวเหนียวมีบ่
คุณลุงพร้อม
แต่ข้าวเจ้า
เอาสอง
ไข่เข่าคือไข่เข่า
เท่าไหร่คะแม่ เท่าไหร่คะแม่
ห่อละ 10 บาทลูก
ถุงละ 10
ค่ะ เอากี่ถุงนะคะ
สอง บัวลอยจ้า ปะ โอ้วันชิ้นนี่ หอมมากเลยดอกไม้
ไป
เอาไปใช่ล่ะ
คุณ
เพิ่งเข้าไปหล่อนี่แม่นรถคันนั้นน้องพี่
ฮะ
บ่แม่นรถคันนี้
<laughs> เหมือนกันเป๊ะเลย
นี่ รถเขาเลยดิ
<laughs> คือกันเลย <laughs> ผิดคัน
คันพี่ <laughs>
<laughs> อ๋อ
ผิดคัน
เหมือนกันมากเลยค่ะ <laughs> อ๋อไม่ใช่นะคะเห็นไหม <laughs> น่าเฮ็ดอีหยังนี่ <laughs> เตะครัว เหมือนกันมากเลยค่ะ หลวงปู่ ไปรถผิดคันซะแล้วค่ะ ไปคันนั้นค่ะ <laughs> เหมือนกันเลย ขึ้นรถผิดคันซะแล้วเรา <laughs> เจ้าไปไขประตูรถเพิ่นเพิ่นจนว่าไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะคะ
เออ
คือกันเนาะรถก็ได้
โดยม่วงนาการ์เด้น
เลยเตรียมไว้ว่าเลย
ที่เขียนไว้ในไลน์บอกน้องทิพย์ว่า ให้พักบ้านหลวงปู่ก็ได้คันได้ขึ้นไปทั้งพุ่นก็สิพักในบ้านนั่นล่ะ
โดย
เพราะว่าหลวงปู่ก็จะได้ขึ้นไปธุระ
ไปฮอดที่พักแล้ว
ปัดอยู่นี่สองคนกับพากันกินก็บ่เป็นหยัง
กินนี่ก็ได้จ้ะ
กินเอาน้ำอะไรมาตัวไหน
กินนี่บ่ซะ
โดย
นี่ก็ได้
กำผากำพ่อย
โอ้ยเอาลงมาเห็นยังเขา
เอ้า
เอาลงมาเราถึงก็
บ่เอาบ่
เอาลงมาเห็นยังมื้ออื่นจังสิไปฝาก เออคนนี้ก็ได้ หน้าขนมนะ
โอ้โดย
ขนมละ
สาธ
โดย
ขนมไว้กิน
ไมุ่อยากกินนุ่งเลยบัดเนาะ
โดย
โดย
พอได้อยู่เนาะหลานเนาะ
โดยได้ขอบคุณละลายหลวงปู่ให้เดินทางปลอดภัยหลวงปู่ขอบคุณมากๆค่ะ
เดี๋ยวที่เก่าอ่ะ
โดย
สิเลือกบาดนี้
นี่เด้แม่เอาแล้วนี่จ้าเดี๋ยวสิเอาไอ้นั่นมาให้ถ้วยจาน
โดยตอนนี้เราก็ได้ที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องที่พักของเราแล้วก็อันนี้ก็คือ <laughs> อาหารการกินเนาะหลวงปู่จัดมาให้พี่น้อง ขนมกระเต็มเนาะนี่โอ้อันนี้บ่แม่น อันนี้ขนมนม <laughs> นมบักกะลานสิกินหมดหลายกล่องแล้วพี่น้อง ขนม อหย่างนี้นะมะม่วง
เฮ็ดจะได้ถ้วยนี่
แล้วก็น้ำดื่มพี่น้อง
ถ้วยบ่พอแน่
เนาะ นี่อันนี้ก็คือที่พักของเราพี่น้องได้เป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับหลวงปู่แล้วก็คุณพ่อเนาะที่ว่าเดินทางไปหับจากขอนแก่นมาแล้วก็ขอบคุณคุณลุงประโยชน์ขอบคุณพระอาจารย์ทุกท่านขอบคุณ FC ทุกท่านที่เมตตาทิพย์กับน้องหน้าเนาะ
โดย ขอบคุณหลายๆเด้อ
ตอนนี้ก็สิได้ขอตัวกินข้าวก่อนเนาะพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดี
สบายดี
ขอบใจแฟนๆที่ฮักเหนียวแน่นเรื่อยมาขอบใจพี่ป้าน้าอา ที่เมตตาลูกหลานคนจน ผ่านหลายเรื่องราวที่ลุ่มเล่าเข้ามาปะปน หลายครั้งน้ำตาล่วงหล่น เสียจนหม่นหมองในใจ แต่ก็ยังใคร ที่ได้น้ำใจแฟน